เขาเชื่อตัวเขานะคะเขาค่อนข้างที่จะดื้อรั้นแล้วก็อยากจะ มีความผิดหวังเสียใจ คุณ ผิดหวังเสียใจกับการกระทำของคนคนนี้นะคะ เหมือนคุณก็ยังเฝ้ารอเขาเหมือนกัน บางอารมณ์คุณก็อาจจะคิดถึงคนคนนี้อาจจะเป็นคนขี้เบื่อนะคะ ช่วงที่เขาดีลกับคุณนะเขาอาจจะ รู้สึกว่าช่วงแรกมันก็ดี แต่ช่วงต่อมามันอาจจะแบบพอคุณไม่มี คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบความ challenge ก็ได้นะคะในชีวิตชอบอะไรที่ตื่นเต้นท้าทาย แล้วคุณอาจจะไม่มีตรงนั้นนะคะคนคนนี้เป็นคนขี้เบื่อ ชัดเจนสี่ถ้วยมันขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้น เขาเลยมีความรู้สึกว่า อยากจะไปหา energy อะไรที่เขาต้องการอะ หรืออาจเป็นตัวคุณก็ได้สลับกัน คุณอาจจะเบื่อเขาอาจจะเป็น energy ที่แบบมีความแบบ เยือกเย็น มีความแบบ เหมือนกราฟชีวิตที่มันแบบว่า เป็นเส้นขนานแล้วมันไม่มีอะไรนะ แล้วคุณก็อาจจะเซ็งเขาไม่เห็นเขาทำอะไรเลย ไม่เห็นเขาพูดอะไร ไม่เห็นเขา action อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยเห็นไหมเขาเป็นคนแบบนี้นะ Page Pentacle นะคะ เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยกระเตื้องอ่ะ ไม่ค่อยกระตือรือร้นนะ เป็นคนไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์ก็ได้นะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า โอ๊ยตายละ ฉันจะอยู่กับก้อนหินหรือเปล่านะวันวันหนึ่ง คุณอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะ มันเป็นอะไรที่ Nine of Wands Page of Pentacles นะคะFour of Wands เห็นไหมสี่ไม้นะคะ สี่ไม้ The Hermit คุณอาจจะดีลกับชาว ราศีกันย์ เป็นคนที่แบบโอ้โหนะ มี space มาก เป็นคนที่แบบ ชอบความเงียบสงบ ชอบความสันโดษ เขาเอาแบบเขาจะบรรลุเขาบรรลุแล้วหรือเปล่านะคะเขาบรรลุแล้วหรือเปล่าเขาแบบ ไปบวชแล้วไหมหรืออะไร <laughs> หยอกหยอก เหมือนกับว่าเป็นคนที่เงียบๆนะ เงียบๆนิ่งๆนะคะ Knight of Wands พูดบ้าง แต่พูดน้อย เป็นคนพูดไม่เก่ง และอีกนัยหนึ่งคนคนนี้เป็นคนที่รักครอบครัวและอาจจะอินกับครอบครัว หมายความว่า ถ้าครอบครัวสั่งไปซ้ายก็ไปซ้าย ครอบครัวสั่งไปขวาก็ไปขวา อาจจะเป็นคนเชื่อผู้ใหญ่หัวอ่อนเนาะหัวอ่อน ถ้ามองในแง่นั้นก็ได้ โดยอีกแง่หนึ่งก็คือคนคนนี้อาจจะแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะเขาก็เลยไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์ของคุณ คุณก็เลยแบบ คุณอาจจะไปรักคนผิดแต่พูดง่ายๆนะคะ ไปรักคนที่แบบ หลงรักคนมีเจ้าของ <laughs> อะไรทำนองนั้นนะคะ อาจจะไปรักคนผิดเนาะในเวลาที่ผิดผิดที่ผิดเวลาผิดคน เนาะ อีกสองใบนะคะ นี่คือสาเหตุที่คุณเดินจากความสัมพันธ์นั้นมา เพราะว่าไม่สามารถจะไปได้ ไปได้ได้ไง เขามีคู่อยู่แล้ว นี่ไง ความเจ็บมันก็เลยต้องตกที่คุณแล้วก็จะชัดเจนจบนะคะ จบแบบจุกเจ็บจบ สามจอนะคะ จุกเจ็บ จุกเจ็บจบนะคะ ก็คือ Ten of Swords แล้วก็ The Death เนาะโอเค นี่ค่ะกองที่หนึ่งปะเดี๋ยวเราไป move ตอนที่สองกัน นี่คือสาเหตุที่คุณเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะ